เป็นศพเพศชายอายุราว50เราพบบาดแผลขนาด5 เซนติเมตรที่ลำคอของผู้ตาย เขาตายเพราะว่าเสียเลือดจำนวนมาก แล้วก็ทั้งในหลอดลมกับปอดไม่พบร่องรอยของเขม่าวควัน จึงพิสูจน์ได้ว่าผู้ตายเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้
ถูกฆาตกรรมไปก่อนแล้ว
เป็นไปได้สูง แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจพบเม็ดดำๆอยู่ในช่องปากของเขาด้วย หลังจากตรวจสอบมันคือไข่แมลงสาบ ไข่แมลงสาบพวกนี้ น่าจะถูกคนยัดใส่ปากหลังจากที่ผู้ตายเสียชีวิตแล้วถ้าใส่เข้าไปก่อนตายเป็นไปได้เลยว่าไข่พวกนี้จะเข้าไปอยู่ในกระเพาะและจะไม่สมบูรณ์ขนาดนี้
โอเคขอบคุณมาก
เกี่ยวกับคดีความทั้ง7
ถ้าสองคนนี้ เป็นคนดูแลโรงงานยา แล้วพนักงานของซีเยี่ยหายไปไหน
เป็นไปได้ไหมว่า เขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
แปลว่าเราทำให้คนร้ายกดดัน บีบจนทำงานไม่รอบคอบเหมือนเมื่อก่อน
แล้วไข่แมลงสาบหมายความว่ายังไงครับ?